สวัสดีค่ะ มาพบกับอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ ขอบพระคุณที่พี่โทรทักถามกันมานะคะ บางองค์ก็ปิดไปแล้วต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ มาค่ะ เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะพี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ อี พี นี้เปิดไว้องค์ละหกร้อยเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นหลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นค่ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นปิดตาข้างหลังมียันด้วยนะคะพี่ ไม่ทราบที่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หรือจะติดตามหน้าเฟซการะเกตุพุทธคุณนะคะ อันนี้เป็นพระระฆังหลังค้อนค่ะพี่ สนใจยังไงทักถามกันได้นะคะ อี พี นี้เปิดไว้องค์ละหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะพี่ สงกรานต์เราก็จัดส่งให้นะคะ ทางร้านไม่มีวันหยุดค่ะ ปลายทางก็มีค่ะ เก็บปลายทางขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงทักมาได้เลยค่ะ หรือทักมาถามในข้อความในเฟซการะเกตุพุทธคุณก็ได้นะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้ปิดตา เนื้อว่าน วัดจำปาสักค่ะพี่ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตา หลวงปู่สุข หลังมีรอยจานด้วยนะคะพี่ นี่ค่ะ สนใจยังไงทักกันมาได้นะคะพี่ องค์ละหกร้อยบาทเลยค่ะ หกร้อยบาทเลยค่ะ ค่ะ อี พี นี้ก็มีแค่เท่านี้นะคะพี่ สนใจยังไงติดต่อมาได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ